ชุดแต่งของ RalliArt ที่เคยลงสนามแข่งนะคะ
อ๋อ
ชนะมา สอง ปีติดเลย แล้วทีเนี้ยเขาเพิ่งปิดตัวไปเมื่อ สองพันสิบ นี่เอง กลับมาเปิดตัวใหม่ในปีนี้ค่ะ
When I wake up, wake up, wake up, but do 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 is this even real? Only thing that kept my heart beating. No one is a thing, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still looking for signs. But when I wake up, oh, I can't help but to wonder. Is this even real? Every day I see the stars. I just wanna see the stars. Yeah, I just wanna see the stars. When I wake up, oh, I can't help but to wonder, is this even real? I wanna miss a thing, so stay wide awake. I only come out at night, but we're still looking for signs.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพลอยนะคะที่ปรึกษาการขายมิตซูเอเชียสาขาราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้พลอยก็มากับน้องหน้าใหม่นะคะ น้องอั๋นค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอั๋นนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของ Mitsubishi เอเชียวัฒนานะครับสาขาราชพฤกษ์ครับผมวันนี้เรามาในงานอะไรครับพี่พลอย
งาน RalliArt ค่ะ เมื่ออันเนี้ยค่ะน้องอั๋นเจ๊บอกก่อนนะ
ครับ
เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งธันวาของมิตซู
อ๋อ
มอเตอร์นะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเลยเป็นการปลุกตำนานของ
อ๋อ
ไอเนี้ย RalliArt ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อ๋อแล้วแล้ว เอ่อการปลุกตำนานเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับพี่
มีเปลี่ยนแปลงยังไงหรอ เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงกันเยอะค่ะ
ใช่ครับ
เราเอาชุดแต่งของ RalliArt ที่เคยลงสนามแข่งนะคะ
อ๋อ
ชนะมา สอง ปีติดเลย แล้วทีเนี้ยเขาเพิ่งปิดตัวไปเมื่อ สองพันสิบ นี่เอง กลับมาเปิดตัวใหม่ในปีนี้ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วของตัว RalliArt เนี่ยครับมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมมาบ้างครับพี่
ข้างหน้านะ กระจังหน้าเป็นสีดำเลยนะหนู เห็นไหม สวยดุขึ้น
อ๋อใช่จริงด้วย
ข้างล่างนะ RalliArt สีดำแดง
อ๋อ
ดุอีกอะเพื่อความดุในการแข่งขันในการสนามของเขา
อ๋อ อ๋อ ด้านข้างมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับพี่พลอย
ต่อมาด้านข้างใช่ไหมคะ คิ้วค่ะ กุล้อนะคะที่เพิ่มขึ้นมาเป็นสีดำ
อ๋อ
ล้อแม็กค่ะ ลมควันสีดำ ดูเท่ดูสปอร์ตไปล่ะหนู
อืม โอ้จริงๆครับสวย
ค่ะ
แล้วแล้วตรงด้านหลังนี่อ๋อผมเห็นมีสติกเกอร์เพิ่มมานี่
ใช่ เป็นสติกเกอร์
อ๋อ
RalliArt เลยโดยตรง เป็นสีดำ
อ๋อ
สีขาว สีแดง
อ๋อ
ถ้าลูกค้าดูดีๆ ตรงนี้ก็จะเป็นออกสีเงินๆหน่อยๆ บอลๆหน่อย ก็เท่ไปอีกหนึ่งแบบหนึ่งนะ
ใช่ครับอ๋อแล้วด้านหลังล่ะครับมีไหมครับ ด้านหลังก็อ๋อจะเสริมตรงเรื่องของตรงนี้เหมือนด้านหน้าเล่ย
ลม ใช เหมือนกันเลยด้านหน้าเพื่อให้ดูดุแล้วก็ปั๊ม
อ๋อ
Ralliart
อ๋อ
roll bar ข้างบนก็เป็นสีดำหลังคาข้างบนก็เป็นสีดำนะหนูไม่ใช่สีแบบว่าตัวรถเลย
อ๋อ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกับอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับโอเคครับผม
เหมือนด้านนู้นเลยเป็นยังไงล่ะตัวนี่แค่ปาเจโร่นะเรายังมี cab มีสี่ประตูอีกตัวเตี้ยที่เป็น Ralliart
อ๋อมันดูดุและดูเท่ขึ้นมากเลยครับ
ป่ะเดี๋ยวเราเจ้พาไปดู cab เตี้ยค่ะ Ralliart ต่อที่กระบะ cab เตี้ย
อ๋อมีความแตกต่างยังไงบ้างครับเนี่ยจากเดิม
กระจัง กระจังหน้าสีดำ
อ๋อปกติแคปเตี้ยกระปังกระบังหน้าจะเป็นสีอะไร
ปั๊มโล กระจังหน้าลูก
อ๋อกระจังหน้าโอเคโอเค
กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียม
ผมเล่นมุกนะครับผมเล่นมุก
แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปหรือ ตัวแบบว่าท็อปยังไงอะมันจะมีสีดำขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยเป็นสีดำมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ตามมิตซูอีกปั๊มมาเลยจ้ะตามมิตซู
โอ้มีความ
กลัวคนไม่รู้
เก๋ขึ้นเยอะเลยครับ
ต่อมาก็สเกิร์ตที่เป็นสเกิร์ตหน้านะสีดำแดง
อ๋อ
ปั๊มโลโก้ของ Ralliart
อ๋อ เออ
เด่นปะล่ะ
เจ๋งครับดูดุขึ้นเยอะเลยครับผมแต่ด้านข้างครับพี่พลอยอ๋ออ๋อไปทางนู้นเหรอเอ้าคุณพลอยมาด้านข้างนี้ดีกว่า
ดุไปเลย ด้าน
มาด้านข้างนี้เปลี่ยนอะไรบ้างครับพี่พลอย
ด้านข้างนี้ใช่ไหม ล้อแม็กลมควันมาแล้ว มีซุ้มตรงนี้เป็นสีแดง
อ๋อ
ก็ดุไปอีกอะเป็นแดงตัดดำ
อ๋อนะ ก็
ครอบกระจกด้านข้างเป็นสีดำ
อ๋อ
เบ้ามือจับด้านข้าง สีดำ
อ๋อ
หลังคาสีดำเห็นไหม
อ๋อ
น่าจะเห็นอยู่แหละ
เห็นเห็นครับเห็นเห็น
เห็น ต่อมาด้านข้างติดสติกเกอร์ Ralliart
อืม
มี liner เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ liner นี่เขาปกติมันจะเป็นสัญลักษณ์ของมิตซูใช่ไหมปั๊ม่
ใช แต่ตัวเนี้ย
อ๋ออัน
liner Ralliart
อ๋อแล้วด้านหลังอะครับพี่
กันชนท้ายเป็นสีดำ
อ่า
เบ้ามือจับด้านหลังเป็นสีดำ
อ๋อ
ดุไหมล่ะ
ที่เพิ่มเข้ามา
ใช่
ดำแดงจริงครับครับสำหรับการพาชมงานของ
ไงกันบ้าง
Ralliart ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้พี่พรครับตอนนี้มีโปรอะไรบ้างครับผม
โปรตอนนี้ใช่ไหมกระบะค่ะ ดาวเริ่มต้น เก้าพัน บาท
อืม
ส่วนปาเจโร่ก็จะดอกเบี้ยต่ำขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเลือก เพราะชุดแต่งเรามีมาครบแล้วกับ Ralliart หรือลูกค้าสนใจเป็นรุ่นอื่น พวก Xpander กระบะไททันสี่ประตูยกสูงหรืออะไรพวกนี้สามารถเข้ามาดูได้ อาจจะมีดอกเบี้ยต่ำหรือฟรีดาวน์
อืม
แล้วก็สามารถติดต่อเราได้ทางไหนหนู
ทางเพจ Facebook ครับผมเพจ Facebook ของทางโชว์รูมของเราเนี่ยชื่อ Mitsubishi Asia สาขาราชพฤกษ์ครับผมเดี๋ยวจะขึ้นให้เลย
เดี๋ยวลิงก์อยู่ข้างล่าง สามารถกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์ของเราได้ ลูกค้าคนไหนสนใจเข้ามา test drive สามารถเข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยค่ะ แล้วก็มาพบเจอกับเซลล์หน้าหล่อๆหน้าใหม่ๆกัน เราจัดโปรให้เต็ม เดี๋ยววันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ